สนใจไอ้อยากให้มาทายทำไอ้การผ่าตัดขาถกงัวครับ
โอ้
อยากเห็นบ่อยากเบิ่งบ่ผมกำลังสิพาอยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนี่
ครึ่งชั่วโมงบ่
อ่าขาขาถกงัวหูจักอยู่นะครับ
หูจักอยู่
มัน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 แข็งแข็งอ่ะ
อืมแม่นแม่น
นั่นแหละจะผ่าตัดให้มัน
อยู่ที่ไสอยู่หม่องใด
อยู่ตรงใต้โฮมนี่ครับ
โอ้ของเขาเรียนนี่บ่
อ่าอ่านี่นี่แหละใต้โฮมนี่
อีกสามสี่นาทีเนาะ
อ่าครับกำลังลองงัวอยู่
อ่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิแวะมาเด้อ
เพื่อเพื่ออยากสนใจเห็ดคอนเทนต์คอนหยังครับ
อืม ครับครับ
ไอ้ตัวแดงๆในท้ายไว้เลยก็ได้แดงๆ
อืม
เดี๋ยวนะซาซาดิซาซาดิอ่าอ่าซาซาทาให้มันเห็นเห็นยาง
โอ้นี่นี่ครับเด้อแม่นี่เป็นงัวแม่สิขาถกเนาะเขาเอิ้นขาถกทั้งสองขานะครับเวลายางเพิ่น
อ่า อ่าขาเห็นไหมแข็งเลยขาเห็นไหมอ่ายางเห็นไหม
เอานี่เวลายางที่เป็นจังซี่เอิ้นขาถก
เวลายางจะเป็นจังซี่นี่เขาเอิ้นขาทกขาถอน
ขาถกขาถอน
ครับผมครับ
อ่านี่ครับที่เป็นจังซี่เด้อ
อ่า
แม่นี่เดียวนี่นะครับ เด้อนี่เพิ่นสิเอาไป นี่นี่คุณหมอเพิ่นเด้อ
ครับผม
เอาจะเอาไปหยังก็ครับนี่
เอาเอาเขาไปผ่าตัดครับในซ่อง
โอ้ไปผ่าตัดในซองผ่าตัด
เขาไปในซ่องยื่นยื่นพาได้เลยปลอดภัย้มีซ่องบังคับอยู่ตรงนี้
โอ ผ่าตัด ผ่าตัดขาถกเพิ่นนี่
ครับผม
ให้เป็นปกติ
ให้เป็นปกติหายทันทีเลยครับ
โอ้คุณอืมคุณหมอยังครับนี่
ผมหมออำนวยครับ
หมออำนวย
อยู่ขอนแก่นครับ
โอ้หมออำนวยจากขอนแก่นเนาะหมออำนวยเป็น
ครับครับแต่ว่าก็ไปไปทัวร์ภาคอีสานเนี่ยแหละ
เอามือนี้เพิ่นที่ผ่าตัดนี่นะครับ ขาถกขาถอนของแม่นี่แหละเด้อ
อ่า
เอาเดี๋ยวผมติดตามไปเบิ่งครับเอาครับไปเลย
ครับ ไปแล้วบ่
อืมใส่เวลาจักนาทีครับ
ประมาณจักสิบนาที
โอ้ได้ได้เอาพาพี่น้องไปเบิ่ง
แล้วอะไรมาเลย
นี่นี่เอาเอาเอาไปเบิ่งกันนะครับ ขาถกขาถกสิเฮ็ดให้เศร้าขาถกคนที่ผ่าตัด ผ่าตัดเนาะเดี๋ยวผมที่ใช้คลิปตั้งหากเลย เพราะว่าการผ่าเนี่ยบ่รู้ว่าสิออก YouTube เดี๋ยวบ่
ได้มันมันบ่ได้เห็นบ่ได้เห็นเลือดเห็นหยังเลย
บ่ โอ้บ่ครับ
บ่ได้เห็นเลือดเห็นหยังเลยสะกิดเข้าไปเจาะนิดเดียวเองบ่ได้
อืมเดี๋ยว อืม
น่ากลัวบ่ได้หยังเลย
บ่ได้เห็นเลือนเนาะ
อ่าออกได้
อืมนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเลยคุณหมอหน่วยจากขอนแก่นนะครับปศุสัตว์ขอนแก่นเพิ่นกำลังสิผ่าตัด อ่างัวที่มีลักษณะขาถกขาถอนนะครับ
ดึงเข้าไปดิครับดึงเข้า
อืมเพิ่นสิเฮ็ดให้ให้ให้หาย หายจากขาถกขาถอนนะครับ อันนี้เป็นงัวแม่นะครับเด้อเป็นได้ลูกละเพิ่นขาถกเอ่อทั้งสองขาเลยครับเมื่อกี้นี่ที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งอ่ะที่ย่างจึกจักจึกจักขาถกขาถอน เดี๋ยวนี้นะครับ คุณหมอกำลังสิเฮ็ดอ่าเรียกว่าผ่าตัดนะครับ ให้ให้หายจากขาถกขาถอนเอาที่พาพี่น้องเบิ่งเด้อว่าสิเปลี่ยนจังไดครับ นี่ก็เตรียมแล้วครับ เข้าซ่องแล้วครับเนี่ยเนาะเข้าซองแล้ว แม่นี่ก็สิได้ลูกหลายตัวแล้วเนาะนี่
ได้ลูกสองตัว
โอ้ลูกสองตัวเอางัวเจ้าบ่
ครับ ครับผม
โอ้อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เนาะอันนี้เจ้าของงัวนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
มันขาถกทั้งสองขาบ่ครับ
ครับแมนครับ
เป็นมาโดนแล้วบ่
อันนี้ผมซื้อมากันครับผม
โอ้เอามาแล้วมันเปลี่ยนเลยเนาะ
ครับ
เลยไม่คุณหมอเพิ่น
มาคุณหมอเพิ่นศัลยกรรมให้
อืมสัญญกรรมให้
ครับ เพิ่นว่ามัน
เอาดีพาเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ
มันเฮ็ดแล้วมันก็เซาไปตลอดชีวิตมันแหละครับ
อืม
ผม
โอ้ครับครับ
ครับก็เป็นงัวปกติ
อืมเพิ่นได้ลูกสองตัวเลยเนาะสีแดงดีเนาะ
ครับก็คือ
สูงประมาณเท่าไหร่เนาะแม่นี่
ก็คือคนเฮานี่ล่ะห่างเที่ยกัน
ประมาณ
อืม
ร้อยสี่สามสิบเนาะร้อยสามห้าเนาะ
ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกครับ
ร้อยสามสิบบวกเด้อ
ครับ เฮ็ดแล้วบ่ครับนี่ บ่ครับทั้งเฮ็ดนี่ครับ
กำลังกำลัง
เพิ่นสิเฮ็ดก็มี
เอาก็คือคนนี่แหละเนาะนี่การนั่นก็ต้องอาศัยหมอนะครับ
ครับ
ง่วงก็ต้องอาศัยหมอง่วง
สิให้จักบาท
อืมถามราคากันเลย
ค่ามันก็ประมาณ30,000นี่เลย
สามหมื่นบ่ได้ครับ
โอ้ให้เพิ่นว่าก่อนบ่ได้ห้องเลย
ครับ ผมว่าสี่หมื่นครับ
โอ้ เปิดไว้สี่หมื่น
ครับ
ได้ลูกมาสองตัว
ได้ลูกสองตัวครับ
ท้องว่าง
มันมีลูกมันอยู่ครับอยู่หันอยู่นี่ มันมีลูกมันอยู่
ในท้องก็ว่างบ่
ตัวนี้ตัวนี้ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่างลูกเพิ่นก็อยู่พุ่นขายอยู่พุ่น
ครับ ครับลูกถ่ายอยู่ทั้งรถ
อืมลูกสองตัวแล้วเด้อ
ครับ
เอากำลังรอคุณหมอนะครับ เพิ่นที่สัญญกรรม สัญญกรรม ขาถกขาถอน
ขาขาทุกครับ
อืม เพิ่นที่เฮ็ดให้หาย นี่แหละครับอ๋อนี่แหละเอาสิพอเบิ่งเด้อ
ใส่ใส่หมอมา
นะครับเพิ่นมาจากขอนแก่น
หมอนขอนแก่น
อืม
เขาเอาจักบาท
เออเพิ่นเพิ่นเอาเท่าไหร่ใช่ป่ะ
อันนี้ผมบ่ฮู้เหมือนครับ ยังไม่ได้ทันได้สอบสอบถามกันอยู่ที่หมอเราเฮ็ดแล้วครับ
โอ้ยังพันเหลือเลยเนาะ อืม
คุณหมอเพิ่นถามว่าเอาจักบาท
อ่าข่างละสองพันบาทครับ
ครับ
ข้างละสองพัน
ครับ
หลังละสองพันบาท
เดี๋ยวจะขออนุญาตนะพ่อนะ
อืมนะครับ ครับครับเอาเลยครับ
หาตลอด
อ่านี่ครับ
ไหนครับบ่บ่มีกลับมากระตุกอีกหรอกครับ
ครับ
อืมนี่ครับ
หืม
นี่อุปกรณ์ของคุณหมอเด้อกำลังนั่นอยู่เอาเนี่ยครับ คุณหมออำนวยนะครับอ่ากำลัง
โอ้ครั้งละสองพัน
หลังละสองพันบาทคุณแจ้งครับครับคุณแจ้ง
แมน
ลากก็ได้ก็เฮ็ดได้แม่นบ่ครับ อุ้ยลากลากยิ่งดีครับ บ่ มันมาเตะลูกน้องผมมาทันมากมือนี่อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอแรงเจ้าของ
ว่างเลยครับเงินเลย
จับเชือก
แล้วจับซอยเพิ่นนะ
อ่า จับเชือกนี่นะฮะ
คุณหมอจะอธิบายไปนะว่าอันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
อันนี้คือทำความสะอาดนะครับฆ่าเชื้อผิวหนังนะครับ
ตามได้ โอ้ อันนี้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเนาะ
แล้วก็วางยาชาเหมือนกับถอนฟันนี่แหละครับ
โอ้เหมือนกับถอนฟันเลย
อ่า
อันนี้คือเฮ็ดขาโทขาถอนนี่เป็นปกตินะครับเด้อ
อ่า
นะครับ
ต้องต้องต้องให้มันยืนนะต้องให้มันเหยียบลง
อืม
เห็นจะลงบ่ครับ
ต้องต้องให้มันเหยียบลงมันถึงจะ
หมอคุณหมอว่าให้มันรูดได้บ่นี่ครับ มีหมองเกาะบ่
ลงต่ำๆก็ได้เจ้าเออ
เดี๋ยวนะ
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ก็คือ นะครับว่างกันว่างยาชาด้วยครับเด้ออืมวางยาคุณหมอกำลังวางยาชานะครับทำความสะอาดครับทำความสะอาด
โอ้ว่างยาซ่าซะก่อนบ่งัวเฮามันก็4,000พุ่นแหล้วกันขาละสอง
คุย
สองขา
คุยกันได้เขาแล้วครับ
คุยได้ครับ คุยได้ถ้าสองขาสองถ้าสองขาเป็นสามพันบาทนะฮะอ่า
คุยได้ครับคุยได้ คุยได้ครับคุยได้ ครับผม
อืม
คุยกันได้
อันนี้
ราคาเดียวสองพันครับ
อ่าครับ
อันนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเลยป่ะคุณหมอ
ครับ
ก็นะฮะ
เบอร์โทร
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเมื่อกี้
เทื่อ
ฉีดใต้ใต้ผิวหนังครับ
เอาเบอร์โทรไปเลยครับ
โอ้ฉีดใต้ผิวหนังนะครับ
อ่า ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนจังสิเอาเบอร์โทร
อืม อืม
เอาอันจังซี่ก็ออกโทรทัศน์
เฮ็ด เอาเขาจะเฮ็ดได้แล้วครับมันบ่เป็นอย่างนี้นะครับ
ออกออกออกแล้วบ่เคยเห็นก็ออก
มันเป็นเรื่องปกติไหม
ว่าจังว่า
อืมมันอยู่ใน YouTube มันมีทมไปแล้วครับ
เออ
วันวันจับหางให้หน่อยจับหาง
อันนี้คือการแก้ไขขาถกขาถอนของวัวนะครับนี่ครับ
ได้ยินแต่เขาเว้า
อืม
แก้ได้แล้วกำลังเฮ็ดอยู่นี่
ขาละสองสองพันขายตลอด เสร็จมันอยู่ขุด นะครับเส้นเส้นอยู่ของเขาครับ
ตัดแผลมันตัดเพิ่นก็สิรู้จักตัวหมอเนาะเพิ่นสิรู้จักว่ามัน
อืมคุณหมอกำลัง
มีแต่สิปาดตัดไปทั่ว
ดำเนินการนะ
ย างบ่ได้เลยที่บ้านบ่ต้องตกเลยบัดนี้บ่ต้องตกเลยเจ้
อืมถือว่ามีมีความชำนาญแหละครับ <laughs> ความชำนาญ คือหมอรักษาคนนี่แหล้วรักษาคนก็ต้องเรียนรู้มา
โอ้กินยาเฉย บ้า
นี่
กินยาเฉย
อะกินยาเสือบ่
กินยาเฉย
กินยาเสืออยู่เด้อครับเด้อเอาถือว่า
ผมอยากคุณหมอซื้อเอาอยู่นี่
อืม เออ
เดี๋ยว
ค่าจักบาทค่าจักบาท ราคามันจักบาท
สี่หมื่นครับ
ยาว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 
อืม
อันนี้คือขาดประมาณ ประมาณอ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อ่าเหลือเหลืออีกนิดนึง
มันเส้นใหญ่บ่นี่ครับ
เส้นประมาณเท่านิ้วนิ้วชี้เนี่ยประมาณนี้
ขาทกขาถอนมันเกิดจากเอ็นหมอคุณหมอ
เห็นมันหดบ่ครับหรือจั่งใดมันเกิดขึ้นเส้นเสียม
อ่า
เออแม่แม่กลับออกไปพุ่นละ
เดี๋ยวนะฮะแต่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ
อืมประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
ไอ้มีดนี่ใส่ด้ามบ่ได้บ่ครับเนี่ยมีดผ่าตัดแบบนี้ต้องเอาแบบนี้ครับบ่ได้คิดบ่ได้ทุบบ่ครับโอ้ผ้าได้ออกแจ้งว่านี่คือเศร้าเลย
แก้แก้เศร้าเลย
ว้าย
คือสิดีแท้
อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อย
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า
หายอย่าง
ผ้าผ้าขาทกแม่นบ่หมอนี่
เออ แม่นครับ
แก้ขาทุกขาถอนนั่นแหละ
อ่านี่นี่ข้างหนึ่ง
ไปไปออกไปบ่เห็นหน้าเลย
แก้
อืม
มัน
ได้บ่เนี่ยครับ
มันแก่แก่นะอันนี้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วเนาะ
มันเป็นขาเดียวบ่
เสร็จข้างหนึ่งบ่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เสร็จข้างหนึ่งนะครับ
ว่า
หายไม่กลับมาเป็นอีกนะคุณหมอ
ไม่ไม่เป็นเลยครับ
อืม หายเลยเนาะ
มันมันมันยังอยู่หมู่บ้านนี่แหละนะ
นี่ครับเอาเป็นการรักษาขาถกขาถอนนะครับเด้อ
แม่นเนื้อเก่ากับบ่ทันได้แต่งอยู่ป่าบ่ทันได้แต่งง่วงอยู่ป่ามันอยู่ตลาดอยู่ตลาดง่วง
นะครับคุณหมออำนวยเพิ่นมาจาก อืม จากปศุสัตว์ขอนแก่นนะครับนี่คุณหมออำนวยครับคนมาวันนี้
เป็นเป็นคลินิกเอกชนนะครับ
โอ้เป็นคลินิกเอกชนเนาะ
เอกชนรักษางัวโดยเฉพาะ
โอ้เป็นคลินิกของคุณหมออำนวยเนาะเป็นคลินิกเอกชนรักษางัวโดยเฉพาะเด้อเอามื้อนี้เพิ่นมาที่ตลาด
เอกของ ข่าวข่าว ร่วมครับร่วม ห้าร้อย
ตลาดงัว
หมายถึงว่าแผลหายนี่ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณสามมือแต่ว่าแต่ว่าการยางยางได้ปกติเนี่ยคือ
อ่า
หลังจากนี้คือยางยางได้เลยบ่ทบแต่ว่าอาจจะเจ็บเจ็บนิดนึง
อืม อืม
เจ็บเจ็บแผลครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเศร้าฮะเดี๋ยวเศร้า
เอา
สองขาบอก
เสร็จไปเรียบร้อยหนึ่งแผลนะครับเอา
สองขา
เป็น
อีกขาหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อืม เป็นสองขา
สองขาเนี่ยว่าผมสิบ่เป็นสาม
เอาครับอ่ารบกวนรบกวนผู้ช่วยมือนี่เจ้าของว่าเป็นผู้ช่วยด้วยมือนี่
เอารบกวนผู้ช่วยเอานี่ครับ
มามึงเรียงเลย
อ่าวิธีการนี่ครับไอ้พี่น้องอ่ะมาเลยถ้าเขาดันหางแนวนี้มันสิบ่บ่เตะเขา
อ่ะ โอ้หันเฮ็ดหางนี่สิบ่เตะเฮา
ถ้าเขาอ่าอ่าอ่านะมันสิเตะบ่ขึ้นครับถ้ามันเตะมันหัวสักครับ
อืม
วิธีการบังคับงัวนะครับ เวลา
ง่าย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 ๆอืม
เวลาเอางัว เขากิน
อืม
กินนมกินหยังเนาะมันเตะมันหยัง
เออ เออ
อ่า
เออเอาต้องเอาจังซี่ขึ้นมันสิบ่เตะบ่ถีบเลยเนาะคุณหมอเนาะ
อ่า ครับ
อืมนะครับเด้อ
เฮ้ย
เกี่ยวนี่เด่นบ่ครับ
เกี่ยวนั่นแหละอ่า
ข้างคันเขียวบ่ออกประกันไหนว่าจะดมบ่
เอาไปอยู่เดี๋ยวมาบ่เฮ็ด
ว่าเจ้าคือหูเด้
อ่าพันเสาเลยจ้า
ครับนี่คือวิธีรักษาขาถกขาถอนของงัวนะครับเด้อ
เออ ทำมันง้อมันทำแบบเนี้ยเห็นชัดนะฮะต้องให้มันยืน
อืม อืม
ต้องให้มันลงน้ำหนัก
ครับอ๋อคุณหมออำนวยเป็นคลินิกเอกชนรักษาสัตว์โดยเฉพาะนะครับเด้ออยู่ขอนแก่นครับจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้มาที่ตลาดอ่าโคกระบืออยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพอดีผมมาเห็นก็เลยเอ่อ
อืมมันดึงมันดึง
มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเป็นการรักษาวัวขาถกขาถอนเอาคุณ
เออยังไงนะครับอ่า
ลูกมันยุ่งได้ล่ะ
หมอเฮ็ด นะครับ มีการฉีดยาชาคือ
ลูกไว้วะ ลูกเถอะครับ
นะครับ อืม
แม่ลูก
นะครับ คุณหมอกำลัง
ทายแล้วกับหกสิบนี่แหละครับ
อืม
เท่าไหร่ตัวเดียว
อันนี้เป็นแม่ลูกสองนะครับเด้อ
ครับ
ลูกสองท้องว่างนี่เอาเกิดขาถกขาถอน
ครับ
นะครับเจ้าของเพิ่นนี่เนาะน้องเพิ่นก็เลยมารักษานะคุณหมอเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับแต่แต่เมียมันเด้
แต่แม่บ่
แต่ว่าแต่ว่ามันมีลูกอยู่ครับอยู่ตอนนี้ตอนนี้มีลูกอยู่
เอามีลูกอยู่บ่เอาแต่แม่นี่บ่สี่หมื่น
ครับ
ลูกตัวเมียบ่ครับเจ้าคุณ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้ใหญ่ซ้ำใดแล้วใหญ่ซ้ำใดแล้ว
แยกได้นะครับ ลูกประมันสามเดือนนี่แหละครับ
โอ้สามเดือนกันแม่ลูกเด้
ครับ ครับแม่ลูกผมเอาผมห้องไว้หกหมื่นครับ
โอ้หกหมื่นเฉพาะแม่นี่สี่หมื่น
ครับ
โอ้นี่ครับกำลังเฮ็ดขาให้ปกติเด้อหายปกติครับขา เอาคุณหมอกำลังดำเนินการ คุณหมออำนวยนะครับ จากคลินิกอ่าเอกชน
เอกอำนวยฟาร์มเซอร์วิส อ่า
ไปไทย
ซื้อวันแล้วครับ
เอกอำนวยฟาร์มเซอร์วิสครับ
โอ้อำนวยฟาร์มเซอร์วิสรักษางัวโดยเฉพาะเนาะขาถกขา
ครับรักษางัว
เรียกแล้วไปไทยเอาลูกมันน้ำได้ด้วยครับ
ถอน อืมเอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับสุดท้ายยังติถามเบอร์คุณหมอให้พี่น้องเบิ่งเด้อติดต่อนะครับ รักษาขาถกขาถอนนี่หายตลอดเลยครับเด้อหายตลอด เป็นการผ่าตัดครับ เป็นการผ่าตัด อ่า
งัวทองงัวหยังก็เฮ็ดได้นะครับ แบบนี้
งัวมีท้องก็สามารถ
เฮ็ดได้เหมือนกัน
เฮ็ดได้คือกันนี่ครับ เอาเอาคุณหมอเล่าเนื่องการครับเด้อ
อ๋อสำบายเลยอีหลาบัน
นางปกติแล้วปกติ
เนี่ยครับ
ออกจากนี้ผมก็จะไปพาอยู่หน้ามนต์อีกตัวสองอีกตัวหนึ่ง
ถือว่า โอ้ยน้ำมนต์บ่ครับ
นะครับ
น้ำมนต์ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งสองขาเรื่องอันนั้นเป็นกระสืองัวจากตลาดไป
อืม
เราไป
ใช้เวลาบ่หลายเนาะคุณหมอเนาะคราวเดียวเนาะประมาณ
อร่อยครับ
อืม แต่ว่าหายอย่างถาวรนะครับ
ต้องให้ยืนให้ยืนดันดันออกให้ยืนให้ยืนให้ลงน้ำหนักดิเออเออโอเคโอเคแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอา
ว่าได้พาไงเขาเอินบางคนก็ว่าเจาะบางคนก็ว่าสะกิด
อืม โอ้
อย่าอย่าว่าเอออย่าว่าอย่าว่าพาซะมันมันมันดู
ฉันเดินว่าใส่กิจซะ เออ เอออย่าว่าพาซะให้ว่า ให้ว่าใส่กิจซะ
อ่าให้ว่าสะกิดให้ว่า
อืม
อืม
เจาะซะ
เจาะสะกิดเจาะสะกิด
ก็ก็ยังเป็นยังไงอยู่
อ่า
อืม
เห็นว่าใส่กิจไม่เห็นว่าแผลเนาะ
อันนี้อันนี้ผมบ่เห็นของแผลตัวนี้
ครับไม่เห็น
โอ้นะครับ
บ่มีเลือดเลย
ว่าแผลเลย
แล้วแต่ว่าข้างถ้าถ้าข้างไหนไม่ไม่โดนเส้นเลือดก็
อืมอืม นี่ครับเอา
เอาผมให้ยางเบิ้งถามมันดี ผมฉีดยาให้
เอาเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วเด้อโอ้โอ้โอ้เอาวันนี้ที่
ฮะ
ย่างเบิ้งดูบันเอาย่างเบิ้งครับเมื่อกี้นี่ผมถ่ายเบิ้งอะถกบักทั้งสองขาบลึกจึกจักมาบาทนี่พาดอ่าเฮ็ดแล้วนะครับ คุณหมอรักษาแล้วนี่สิเป็นปกติจังใด
ฮะ บอกเป็นหยังครับ
นะครับกำลังเสียวออกไปให้ย่างเบิ้งเด้อครับเด้อบาทนี่สิถกบ่
ปล่อยแล้วเนาะ
เอาเรียบร้อยเนาะ
อะเจ้าของจูงไปเลยครับ
ออกทางไหนหมอทางนี้บ่ครับ
ครับ
ไปหนาถอยคนบ่ได้เลย <laughs> อ้าวเบิ่งกันนะบาดนี่นี่นี่โอ้
ยางไปเลยป่ะนี่ยางไปเลยครับ
ย่างไปเลย
เออ ไปป่ะนี่
เรื่องเรื่องเลยอย่าง
อืม
เห็นนะ นี่
มันมัน
อันนี้คือวันชิ้นหนึ่งสองก็คือเจ็บแผลครับ
โอ้ เออเจ็บแผล
อืม
ประมาณจังมือคุณหมอ แผลสาม
ประมาณ สองมือ
สองมืออ้าวนี่ครับโอ้ปกติเลยนี่
ครับ อ่ายางไปพ่อยางไป
อืมเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่
อ่ายางไปด้วย อ่าอาจจะมีเลือดนิดหน่อยนะครับบ่มีปัญหา
อืมนี่ครับเอา นี่มีปัญหาเนาะ
เอาลองแลนดูแลนแลนดูแลนครับเอ้ย
โอ้คล่องแคล่วว่องไวเลยอ้าว
อ่า
เสร็จเรียบร้อยอ๋อรักษาถือว่าเสร็จคุณหมอ
อะ
คุณหมอยังครับ
หมออำนวยครับ
หมออำนวย
ครับผม
จากคลินิกอย่างก่อนครับ
คลินิกเอกอำนวยฟาร์มเซอร์วิสขอนแก่น
เอกอำนวยฟาร์มเซเวตอยู่จังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองขอนแก่นครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นเบอร์โทรเดี๋ยวคุณหมออ่ามี
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสี่สามหนึ่ง
หนึ่งสี่สามหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่าขาถูขาถอน
ขาโทขาถอนสวงสุดพาตัดสะดือใส่เลื่อน
เออ ครับ
นะครับพาคอด อัลตราซาวด์
เออ
นี่นี่พอนี่เราจะมาอัลตราซาวด์เอาเขาเลยพ่อ
เออ อืมอันตราซาวด์
อ่า ทุกอย่างเกี่ยวกับงัวครับผมครับ
ทุกอย่างเด้อเกิดกับหมอโทรมาเบอร์นี้นะเนาะคันต้องการเนาะไปทั่วอีสานทั่ว
เบอร์นี้เลยครับ ครับ ไปทั่วอีสานครับ มีทีมงานหลายคนครับ
โอ้ทั่วประเทศป่ะครับ
อ่าทั่วประเทศนี่ส่วนมากกับง่วงอยู่ภาคหลักๆภาคอีสานเท่านี้แหละ
โอ้สีอีสาน เอาพี่น้องเด้อต้องการคุณหมอไปรักษาก็โทรมาเลยเนาะเบอร์ใต้คลิปเลยครับเด้อ
ได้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 ครับครับ หรือว่าโทรมาคุยมาปรึกษาเรื่องงัวป่วยเรื่องงัวหยังไปว่าได้ก็ให้แนะนำครับแนะนำมาเอายาอย่างอย่างฉีดได้
อืมปรึกษาได้ อืม โอ้ครับอะขอบคุณหลายนะครับคุณหมอเด้อมื้อนี้เด้อเอาได้ความรู้เลย
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาผมนี่นำเบิ่งแม่นี่ได้บ่านี่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนี่ล่ะ
เดี๋ยวผมกลับมาหาด้วยครับคุณหมอ
ครับครับครับ
เอาเอาเนี่ยสิสินำไปเบิ่งอะว่าเรียบร้อยแล้วเพิ่นย่างปกติเลยครับเด้อตอนผมถ่ายที่แรกเนี่ยโอ้ยมาลุกจุกจักอ่านี่ หายหายหาย
ผู้ผู้เจ้าของงอกับมีแฮง
<laughs> นี่เป็นการรักษานะครับเด้อโดยการผ่าตัด โดยการผ่าตัดนะครับ อืม ขาถกขาถอนอยู่ไกลป่ะครับ โอ้ รักษาขาถกขาถอนน้ำเบิ้งครับ หมอผ่าตัดแล้ว เมื่อกี้ อ้าวย่างปกติเลยอ่านี่ครับนี่เอา นี่คือการไปผ่าตัดรักษาขาถกขาถอนเปรียบเทียบเบื้องแต่ตอนแรกเด้อเอาถือว่าหายแล้วครับ อ่านี่ครับ หายแล้วหายแล้ว
เห็นบ่
ลูกเฮียบ่
ไอ้นี่ลูกมันครับ
ตัวดำนี่นะ
ตัวแดงครับ
โอ้ตัวแดง
คุณได้พ่อพ่อพ่อ
อืม หายแล้วครับ รักษามาเมื่อกี้เด้อขาถกขาถอน แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ก็ โอ้ นี่ลูกเพิ่นเนาะนี่ลูกเพิ่นโอ้นี่ครับเอาเมียเมื่อกี้เด้อผมพาเบิ่งรักษาขาถกขาถอนหายแล้วครับ คุณหมอเพิ่นผ่าตัดนะครับใส่เวลาบ่โดนผ่าตัดหายแล้วนะครับ เปิดเท่าไหร่ก็แม่ลูกครับ
ไม่ว่าไว้หกสิบครับ
หกสิบเนาะ
ครับผม
ลูกตัวผู้เนาะเป็นลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืมท้องว่างเด้อเฮ็ดเขาแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาเฮ็ดเขาแล้วหกหมื่นนะครับเด้อเอาลูกไส้เด้อตัวที่สองแม่เพิ่นบ่มีขาถกเนาะหายแล้ว
ขาทกหายแล้ว
ไปเฮ็ดเมื่อกี้เราเบิ่งเลยเมื่อกี้นี่สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
นี่แหละ ร้อยสามสิบก็ได้อยู่ดอกคือครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะอ๋อแม่ลูกสองเด้อลำตัวยังดีครับ
ครับผม ครับผม
แข้งขา
มีลูกได้อีกหลายตัว
มีโอ้มีลูกได้หลายตัวเป็นวัวเลี้ยงเด้อ
ครับ ครับผม
เอาขานั่นแหละครับที่เฮ็ดไม้เบิ่งกันเด้อเศร้าแล้วล่ะเอานี่ครับแข้งขาหน้าตาเพิ่นเอานี่ครับ อืมถือว่าสมบูรณ์แล้วเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
หกหมื่นเนาะล่ะเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสองห้า
สามสองห้า
หกห้าหกหนึ่งครับ
หกห้าหกหนึ่งเนาะ
ครับผมอยู่
น้องหยังล่ะ
ชื่อว่าโรดครับอยู่ครับอยู่กาฬสินธุ์ครับ
น้องโลดจากไสครับ กาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อผมพาน้ำเบิ้งอยากจะไปรักษาขาจนฮอดนี่แหละเด้อ
ครับผม
เอาพี่น้องสนใจกับเบอร์อยู่ใต้คลิปเอาโทรมาหาน้องคนใดเด้อ
ครับครับรับตลอด
เอาอืม ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับครับมาแล้วไป.